สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่ๆที่น่ารักนะคะ วันนี้จังได้มาชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงของพี่สาวนะคะ เลยอยากจะนำมาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะได้เสนอให้พี่ๆดูอีกทีนึงว่าที่พี่สาวเขาทำเนี่ย โอ้โห ดูมันน่ามากเลยค่ะ มีพืชทุกชนิดเลยอะค่ะ เนื้อที่ที่ทำอยู่นะคะ ประมาณน่าจะ2 ไร่อะค่ะ ตอนนี้อย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นต้นสาคูค่ะ ต้นสาคูที่ปลูกรอบๆอยู่อะค่ะกำลังขึ้นสวยอยู่นะคะอันนี้คือต้นสาคู ข้างๆก็จะเป็นต้นกล้วยใช่ไหมคะ นี่ต้นกล้วย แล้วก็ต้นหญ้าปลูกไว้ข้างๆนะคะ เพื่อไม่ให้อาจจะดินพังทลายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่ก็เป็นต้นกล้วยมีพืชทุกชนิดเลยอะค่ะ นี่ต้นอะไรนะชะอมเหรอคะ ต้นชะอม ตัดกิ่งออกก่อนนะคะ จริงๆก็คือเหมือนตัดแต่งกิ่งอะนะคะ ดูต้นข่านะคะ ต้นข่า สวยงามมากค่ะ ดูกอข่าแต่ละกอนะคะ ใหญ่มากค่ะ กอข่าดูสิคะ เยอะมาก แล้วก็ออกใหม่เยอะแยะเลยค่ะ ข่าโห สวยงามมาก และพี่สาวก็มีความสุขอยู่กับการได้อยู่กับสวนของตัวเองนะคะ กอข่าเห็นไหมคะ สวยงามมาก ต้นกล้วยนะคะ ตอนนี้ก็โตแล้ว ออกลูกออกดอกออกยอด เยอะแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะ ต้นกล้วย กล้วยเสร็จแล้วก็มาข่าอีกแถวหนึ่ง นี่กอข่านะคะ กอข่า ข่านะคะ เยอะมากค่ะข่า แล้วนี่ก็ โอ้ย เต็มไปหมดค่ะ น้อยนา โอ้ ตื่นเต้นค่ะ กล้วย กล้วยนะคะ นี่ออกหัวปลีแล้วค่ะ กล้วย ก็เดินเข้ามาข้างในเนี่ยค่ะ ดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นค่ะ แล้วนี่สระน้ำสระก็ขนาดใหญ่นะคะ มีปลาเยอะค่ะเลี้ยงปลาด้วยนี่กล้วยนะคะออกหวีแล้ว กล้วย ออกหวีแล้วค่ะ ก็ร่มรื่นดีนะคะ เห็นไหมคนละฝั่งก็จะเป็นต้นไผ่ค่ะต้นไผ่ หลายกออยู่นะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง ขายได้ด้วย เนี่ย ปลานะคะน่าจะเป็น ปลาที่จิ๊บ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 อยู่ในน้ำอะค่ะ น่าจะมีเยอะค่ะ นี่เป็นท่อส่งน้ำนะคะ ท่อส่งน้ำ จะมีน่าจะเป็น มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ น้ำไหลตลอด ท่อแผงโซลาร์เซลล์ นี่ค่ะ น้ำไหลตลอด ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้วค่ะ ต้นไม้ก็ได้น้ำตลอด ไม่ต้องห่วงว่าน้ำจะไม่พอนะคะ ดูนะคะ มีทั้งต้นหมาก ต้นบุก ต้นบุกนี่อะไรนะคะสำหรับลดความอ้วนใช่ไหมคะ หมาก นะคะ มะละกอมะละกอมีหลายต้นกำลังออกลูกเลยค่ะ เตี้ยๆ ขนุน ขนุนค่ะขนุน แล้วก็มะม่วง สาคูรอบๆข้างเห็นไหมคะต้นสาคูรอบๆข้าง โอ้โห สวยมากนะคะ ข่าอีก ข่านี่ปลูกได้เยอะเลยค่ะ พริก พริกนะคะพริก ไม่ต้องซื้อหา เลี้ยงชีพได้เลย อยากกินปลาก็มาเอาปลาในสระในบ่อ โอ้ตื่นเต้นกับต้นมะละกอนี้นะคะ ดูนะคะ ลูกมะละกอเยี่ยม เยี่ยมมาก จ้ะ เยี่ยมมากเลย
กับการที่มาดูสวน
ฮะ
ขายเลยไม่ได้ เองต้องสัมภาษณ์เจ้าของเขา
เดี๋ยวพอสัมภาษณ์เจ้าของเขานี่แหละจะสัมภาษณ์แล้วเอาไปตัดต่อได้มาถ่ายก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ย สวยนะคะ นี่ต้นมัน อันนี้ต้น ข่า โอ้ยนี่เป็น อันนี้เป็นมรดกของยายเนาะดูสิแยกได้หลายต้นเลย ต้นหอม
ภาษาพื้นบ้านเราเขาบอกว่ากระติมจำเดิมจำกรุ
กระติมจำเดิมใช่ค่ะภาษาบ้านเรากระติมจำเดิม กระติมนี้เป็นพันธุ์มาตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็มาขยายพันธุ์ตั้งแต่ยายอยู่นะคะ เอามาขยายได้เยอะมากเลยอะค่ะ นี่เป็นเจ้าของสวนนะคะวันทั้งวันอยู่กับสวนตลอดเลยนะคะ
พอดีวันนี้มีหลานด้วย
วันนี้มีหลานมาดูแลด้วย
ด่าหลานทั้งวันด่าหลานทั้งวันเลย
ด่าหลานทั้งวัน เอาค่ะเจ้าของสวนมีความสุขยังไงคะที่ได้ทำเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ
ก็เริ่มต้นก็คิดว่า ไป ค้าขายอยู่ต่างจังหวัดหลายปี
ค่ะ
พอดีถึงวันต้องกลับมาบ้านก็ คิดว่าทำยังไง จะได้ ของที่เรากินหรือบริโภคทุกวันจะไม่ต้อง จ่ายทุกวัน
คิดตลอดใช่ไหมคะแม้แต่ไปค้าขายก็คิดตลอดใช่ไหมคะ
คิดตลอดว่า ใช่ หาเงินอย่างเดียวซื้อเขาอย่างเดียวเฉลี่ยไปแล้วก็
ไม่คุ้ม
ซื้อเขาอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ทีนี้ก็คิดได้ว่าสักวันหนึ่งถ้าฉันกลับบ้าน
ใช่
ฉันจะทำอะไรฉันจะทำยังไง ก็ตั้งใจ่ตั้งแต่ปีแรกหยุดจากที่ไปขายสมุนไพรอยู่ต่างจังหวัด
ใช
ก็เริ่มต้นมาได้ ปี โอ้ย62
ปี62
ปี62ก็เริ่มปลูกน้อยนา 62 63
เริ่มสวนนี้ปี 62 63ปีนี้เข้า 64
เข้า 64 ก็เริ่มออก น้อยนา
ใช่ค่ะดูผลไม้ก็เริ่มออกน่าจะประมาณระยะเวลานี้ตั้งแต่62 63 64เข้า3ปีใช่ไหมคะ
เข้า 3 ปี 2ปีเต็ม
ยังไม่เต็ม 3ปีค่ะ
คือ2 ปีเต็มนอนไอ้
ใช่ค่ะ
น้อยนามันก็ออก
ค่ะ
อันนี้ถ้าไม่ให้กลับบ้านก็ไม่อยากกลับหรอก
คือความสุขได้อยู่กับสวนนะคะวันทั้งวันไม่ค่อยเห็นหน้านะคะอยู่แต่กับสวน
<laughs> แต่ก็ไม่ได้อยู่แต่ตรงนี้เพราะว่าต้องเลี้ยงวัวด้วยเนาะ
ใช่มีทั้งวัวนะคะ
อันนี้ก็ตกน้ำปอมแปมก็ลงไปเอา ผักไปลงให้หอยเชอรี่
อ๋อเลี้ยง
จ้ะ
มีทำหอยเชอรี่ให้
ปลูกแล้วตั้งแต่เริ่มต้นปี62ปลูกกล้วยน้ำว้า
อ๋อ ครั้งแรกเลยนี่ปลูกกล้วยน้ำว้าก่อน
ปลูกกล้วยน้ำว้ารอบรั้วฝั่งนี้
ค่ะ
จะเป็นพี่เลี้ยง ไออะไรนะขนุนกับมะม่วง
ขนุนกับมะม่วง
ทีนี้ มันเป็นเขาเรียกว่ามันตายพาย
ตายภาย
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาว่ามันกราเนาะ
อ๋อ ก็คือเป็นใบแบบ
พอดีเริ่มต้นมาจาก
หยิกหยิกอะไรอย่างนี้เนาะ
ขายสมุนไพรชลบุรีก็ได้เมล็ดมะม่วงแก้วมา5-6 เมล็ด
ไหนมะม่วงแก้ว
นี่มะม่วงเหลืองขมิ้นอ่ะ แก้วเหลืองขมิ้น
นี่นะใช่ไหมอันนี้แก้วเหลืองขมิ้นอ๋อค่ะ
จ้า ต้นปลูกเมล็ด ก็เข้าปีที่3นั่นแหละ
ค่ะ
จ้ะ2 ปีเต็ม ทีนี้
ค่ะ แก้วเหลืองขมิ้นนะคะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
คือต้นนี้ค่ะ ต้นนี้
ก็ประมาณนี้ แต่ประมาณต้นมันอันนี้นะ
อันนี้คือต้นมันแครอทเหรอคะสีเหลืองใช่ไหม
มันแครอทน่ะ จริงๆแล้วเอาไว้ทางนะคะ สีเหลืองจริงๆแล้วเอาไว้ทางเดิน
อ๋อ
แต่จากที่ ช่วงนี้ไม่ได้เดินเนาะ
อ่า
ไม่ได้เดินลงนารถเกี่ยวข้าวก็ยังไม่ถึงหน้าก็เลย
อืม
ทูใส่ปุ๋ยเยอะตรงนี้ว่าปลูกอะไรก็งามก็เลย เสียดายพื้นที่
เสียดายพื้นที่
ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์จะเอาไปปลูกที่สวนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
แต่ตรงที่ขามันอันนี้นะ
คือตอนนี้ค่ะนะ
ขามีปัญหา
ตอนนี้มันเป็นโรคเหรอ มันเหลืองๆใช่ไหม
เขาว่าโรคอะไรมันมากับฝนทีนี้ฉันก็ฉีด ก็ฉีดไปแหละเท่าที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
พวกพืชไออะไรนะอะอาหารหมักอะไรที่เราหมักจุลินทรีย์
ปูนขาว กับน้ำหมักก็ฉีดไปอย่างนั้นแหละก็ฉีดไปแล้วแต่คิดว่ามันจะน่าจะไม่ลงถึงหัวมันค่อยเปลี่ยนเป็น
น้ำหมักอืม อ๋อแต่หัวมันสวยนะข้างในอะเมื่อกี้ที่ถ่ายออกมาเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่มันมีปัญหาแต่ใบ ซึ่งเยอะมากนะคะขานี่เต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละยังก็เพิ่งเริ่มขยายทุกวันนั่นแหละแต่ไม่ใช่ขาเหลืองจริงๆนะ มันออกเหลืองๆขาวๆแต่ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไรมันมีหลายอย่างค่ะหลายชื่อ
อ๋อ ใช่เนาะขามันมีหลายพันธุ์
เขาเรียกขาเหลืองขาหยวกขา
ขานู้นกับขานี้เหมือนกันไหมขา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคนละพันธุ์
ถ้าใบขาเหลืองจริงๆใบมันจะเรียวเขียว
อ๋อ
อันนี้มันออกขาวๆ
อ๋อ
มันได้อยู่2 กอไปซื้อจากตลาดนัดท่าตูมมา
เหรอ
ซื้อเขามากิโล80 บาท จะมาขยายพันธุ์อยู่
อ๋อ ตั้งเยอะเลย
จ้ะ
เมื่อกี้ที่ถ่ายให้เห็นนะคะเยอะมาก
ต้นไอ อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านเขาอยากได้ว่าอย่าอดเนี่ยปลูกได้สวยเดี๋ยว
ขยายให้หน่อยใช่ไหม
ปลูกเนี่ยจะเอาไป
หอมแบ่ง
คนละกระถาง ก็พูดง่ายๆก็หอมแบ่งแต่พันธุ์พืชเมืองบ้านเราเขาว่า
อืม จ้ะ
ขโมยแม่แกว่ากระติมจำเดิมเนาะ
เออ
เด็ดทีละใบสองใบก็ ทำน้ำพริก
ใช่
ไม่ต้องไปตลาด
ก็คือได้ใบเดียวนี่ก็ทำกับข้าวได้อะถือว่าได้เวลาหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเพราะใบใหญ่
ตอนนี้ก็ เตรียมแปลงตรงนี้ว่าจะล
นี่ใบใหญ่
งผักชีแต่ ผักชีก็ไม่ได้ปลูกเยอะน่าจะลงจะลงแตงกวา
ใบใหญ่มากค่ะ อืมตรงนี้ที่ว่างมีความคิดว่าจะลงผักชีแตงกวาเหรอคะ
นั่นเพราะไอ้
อ๋อ
นั่นน่ะมะม่วงแก้วบ้านเราน่ะอยู่ฝั่งนู้นก็มีประมาณ20
อ๋อ
กว่าถุง
เพาะไว้
น้อยนาก็เพาะไว้
มีเพาะ มีเพาะไว้ด้วยนะคะนี่เตรียมจะปลูกอีกแล้วค่ะ
จะเอาไปปลูกสวนใน เตรียม พื้นที่ที่เหลืออยู่ก็ว่าจะลงทะเบียนโคกหนองนาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไอเสร็จปีเกี่ยวข้าวอะไรไปนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ก็ลงทะเบียนโคกหนองนาอยู่นะคะ มีพื้นที่ที่จะลงอยู่
แปลงนี้ทั้งหมดมัน
กี่ไร่นะ 2 ป่ะ
5 ไร่ 5 ไร่หนึ่งงาน แต่ทำไปแล้วนี่มันน่าจะไร่กว่าแล้ว
นี่นะ อ๋อโอเคโอเค
ที่ทั้งสระทั้งอะไรนี่นะ
เกือบ2 ไร่อะเนาะทั้งสระทั้งอะไรรวมกัน ปลานี่ก็เอาปลาพันธุ์อะไรมาใส่บ้างนะ
อันนี้พันจากที่ประมงเขาแจกมาก็วันนั้นตานานเขาใส่โมงไปก็ได้ไป5-6 กิโล
โอ้โห
ทีนี้ว่าโอ๊ยตาเอาแค่นั้นแหละไม่ต้องเอาหมดหรอกเพราะว่าปลาตัวมันยังไม่ใหญ่ยังไม่ได้ลงเยอะ ไปดูอ้อม
แล้วที่อยู่ในกระชังคือหอยเชอรี่ใช่ไหม
แจ็คแล้วไปดูเดินไปใกล้ๆหน่อย
นี่ไง หอยกระชัง
หอยเชอรี่ก็เลี้ยงเอาไข่มา
หอยเชอรี่อยู่ในกระชัง
ฟักเองทีนี้พอได้กินยังไม่ได้ทำเยอะกำลังฟักใหม่อีกอยู่
อ๋อ พันธุ์นี้เอามาจากไปคัดไปเลือกมาจากนาเนาะมีไข่สีชมพ
ไปเอามาจาก
ู
หนองธรรมชาติ
ไปเอามาจากน้องนาแล้วก็เอามา
หนองธรรมชาติ
ขยายพันธุ์เอง นี่นะคะ เป็นหอยเชอรี่ค่ะ
มองเห็นไหมล่ะ
ปลูกในกระชังมองไม่เห็น
มองไม่เห็นแต่เห็นแต่กระชังเนาะ
เห็นแต่กระชังแต่ก็ ใช่อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ สระน้ำกว้างเห็นไหมคะ น้ำเยอะ น้ำเยอะเลยค่ะ
เป็นสระโครงการ
สระโครงการลึกด้วย
หรือ
ท่วมหัวไหม
ลึกขนาดคิดว่ามันแห้งไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ลงไปยังท่วมหัวเลย
โอ้
น่าจะประมาณสักกี่เมตรไม่รู้เลย
โอ้ เยอะอยู่เนาะ
กะไม่ถูกหรอก3 เมตร
เนาะ
3 เมตรหรือเปล่า
นี่ต้นมะละกอก็กำลังปลูกนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมี มาถ่ายทำเรื่อยๆให้ดูความคืบหน้านะคะว่า
อันนี้เกล็ดดำ
ตอนนี้ไปยังไง นี่เป็นแกลบดำนะคะ
อันนี้หญ้าไว้เลี้ยงวัว
หญ้าเอาไว้เลี้ยงวัวค่ะ
อันนั้นก็นั่นมายงชิด2 ต้น
วัวก็เยอะค่ะ
<laughs> มายงชิด
ไหนมะยงชิด
นั่น มี2 ต้น
อ๋อ นู่นนู่นนู่นมีมะยงชิดด้วยค่ะ นี่นี่
เพิ่งปลูกได้2 เดือนมานี่
ก็รอดแล้วค่ะ รอดแล้วมะยงชิด เห็นไหมคะ
ลงใบแล้ว
ไม่มีปัญหา กล้วย กล้วยอะไรนะนี่
กล้วยหอม
กล้วยหอม
หอมทอง
อ๋อ
โตมา
ที่แบ่งมาจากบ้านใช่ไหม
เลี้ยงไง
อ้อย
อ้อยก็อ้อยพันธุ์ที่เขาคั้นน้ำ
อ้อยก็พันธุ์ที่เขาบีบเอาน้ำไปขาย สวยมาก โตแล้ว
นี่มาดูตรงนี้หอยน่ะน่าดูชมเลยนะคะ
โอ้ อ้าว ดูหอยกันนะคะ หอย อู้
พอได้กิน พอได้กิน
เห็นตัวแล้วค่ะตัวใหญ่แล้ว
เขากินง่ายกินอย่างนี้แหละ
เห็นไหมคะตัวหอยค่ะตัวหอยอยู่ในกระชัง
ชัดเจนไหม
ชัด ชัดแจ๋วเลยนี่
เออมัน
ซูมได้นี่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 ดูดิ
ก็เสี ยหญ้าที่พืชผักก็ไม่เสียเปล่า
อ๋อแล้วเขากินพืชอย่างนี้ใช่ไหม
กินใบมะละกอใบชูรสใบมันใบ้หม่อนใบอะไร
โอ
แต่ส่วนมากใบที่มันเป็นแบบที่เป็นยางยางน่ะ
อ๋อ อืม
มะละกอก็ยางเนาะไอใบชูรสก็ออกยางยางใบมันเป็นลงเชียนั่นนะลูกปลา
ใช่ใช่ เหรอ อันนี้คือลูกปลาอะไร
เขาเรียกนินแปลงเพศ
ปลานิลแปลงเพศ
ปลานินหมันน่ะ
อ๋อปลานิลกระเทยเงี้ยเหรอ
เอามาลง 1,000 ตัว
เหรอ
ซื้อมา1,000 ตัว300 บาท
แล้วอันนี้ก็คือแบบเลี้ยงไว้ในนั้นก่อน
ตอนมันยังเล็กๆเอามาไม่มีตาย ไม่มีตายเลย
โอ้
จ้ะมาอ้อมไปตรงนู้นหน่อย
ไป เราไปดูกันทางโน้นอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่จิตใจคนทำตรงนู้นนะน่ารักในใจมาก
ใช่ เราไปดูกันตรงนู้น
ไม่รู้อะไรหรอกไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรก็คือ ปลูกนั่นแหละ
คือเจ้าของมีความสุขอะนะคะ
อันนี้เผือก
สุขมากกับการที่ได้เห็นต้นไม้ปลูก ต้นไม้ที่ตัวเองปลูกแล้วก็มีอันนี้เผือกนะคะเผือก ปลูกเผือก
เผือกอะไร
เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วค่ะ
เผือกอะไรบ้านเรา
ตรงนี้คือเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ
ที่มันกำลังตัวเล็กอยู่ข้างในนี่แหละ ตัวเล็กอยู่ข้างในกระมังนี่แหละมันเป็นตัวแล้ว
อ๋อเพาะเลี้ยงไว้
เดี๋ยวพอมันโตหน่อยก็เอาไปลงกระชังนี่แหละ
เป็นตัวแล้ว แล้วนี่คืออะไรต้
ต้นโจก
นจอกแหนเนาะ
โจกกุหลาบโจกกับเนอยู่ด้วยกัน
จอกแหน อ๋อดีแท้เป็นร่มให้ เป็นร่มแล้วก็กินได้ด้วยเนาะใช่ไหม โอ้ดีเพาะ มะม่วงไว้เยอะแยะมะม่วงอะไรนี่
สบายชมม่วงแก้วบ้านเราแก้วพื้นเมืองเราเนี่ย
อ๋อมะม่วงแก้วบ้านเรา นี่เห็นไหมคะมะม่วงเอ้ยไม่ใช่หอม
อันนี้ถ้ามีคนสนใจก็ โอเคนะแถวบ้านเราถุง20
เนาะ
บาทแค่นั้นแหละไม่ขายแพงหรอกจำหน่าย
เดี๋ยวอาจจะไปปลูกไว้ข้างบ้านสักหน่อยสักต้นสองต้น
อันนี้ที่แหนมันไม่ออกเขียวคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ
เหรอ
พอดีลูกหอยมันเยอะฉันไม่มีที่ลงหอยฉันก็เลยใส่น้ำใสๆ
อ๋อ
แล้วกับแหนแดงมันออกแดงอย่างนี้
เหรอ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่แหนแดงมัน
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ก็ไม่ได้ตายใช่ไหม
ไม่ตายแหนแดงมันแก่แล้ว
แดงๆอย่างนี้ไม่ได้ตาย
ฉันเอาน้ำลง
อ๋อ
ถ้ายางฉันมันเริ่มอันนี้แล้วมันเริ่ม
กรอบว่างั้น
มันบางอ่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะเอาไปไหนนี่ที่เพาะไว้นี่
ไหน
ลงน้ำไหม
อันนี้นะ
จ้ะ
เอาไปให้ปลากิน
อ๋อไว้ให้ปลากิน
แต่แบ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วแบ่งไปอีกที่หนึ่งตอนนี้
เป็นอาหารสำหรับปลาว่างั้น
อยากได้ไอ้พยาง ยางหนาอยู่
โอ้ยดูปลูกหอมเป็นโรงยาวเลยนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวถ่ายให้ชัดๆอะค่ะหอมนี่ มีหอมแล้วก็มีต้นหมากแซมอยู่ด้วยนะคะเป็นแถวเลยเห็นไหมคะต้นหมาก แล้วอันนี้ก็ต้นบุกนะคะต้นบุกก็เป็นแถว นะคะ ต้นมะม่วงต้นน้อยหน่ากล้วย นะคะ โอ้ คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา อยากกิน อะไรนะ หน่อไม้
ตรงที่ว่างเหลืออยู่นี่คือแช่เมล็ดไอ
หน่อไม้ มีตั้งหลายกอ
ตรงว่างนี้แช่เมล็ดผักชีจีนเอาไว้แล้ว
อ๋อ
ผักชีฝรั่ง
ตรงนี้ก็จะเอาคือไม่อยากให้มีที่ที่ว่างว่างั้นว่างตรงไหนก็จะมีอะไรมาปลูก
ชีจีน ไม่ใช่คือเราเสียเวลาใส่ปุ๋ยถ้าเรามาเสียหญ้าก็เท่ากับได้เสียอะไร
อืม ใช่ไหม
เสียพืชผักของเราไปในตัว
เออ
ถ้าเรามานั่งเสียดินเปล่าๆแล้วมันไม่มีประโยชน์
ใช่ ก็คือไหนไหนมีดินว่างแล้วเราก็หาอะไรมาลงให้เต็ม โอ้ สวยงามมาก
อันนี้ลงให้เขาขุดลอกคลองใหม่นี่เขา
ขุดลอกคลองใหม่
ร้านเขาขุดลอกให้คือความตั้งใจอยากได้ไม่เสียเลย
อันนี้กล้วยอะไรนะ กล้วยหอมเหมือนกันปะ
กล้วยหอมเรานี่แหละ
โอ้
คือกล้วยน้ำว้าเคยปลูกมาแล้วไม่ได้กินพอลงหอมทองนี่คือโอเคเลยได้กิน
ไม่ได้ สวยเลยเนาะใช่ไหม ดูมีหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งกล้วยหอมทั้ง
แต่แจ็คตรงนี้ฉันว่าจะปลูก
ขนุน ดูที่ว่างๆตรงนี้ก็มีแผนว่าจะปลูกอะไรอีกหลายอย่างนะคะ
จะปลูกแตงซื้อเมล็ดมาแล้วไม่ได้ทำ
แตง โอ้
ตรงนี้ก็เอาหอยมาลงแล้วนี่
ตรงนี้ก็เอาหอยมาลง
หอยจูบ
หอยจูบอ๋อ
ลงสองครุ
ค่ะนี่เลี้ยงหอย
ที่ขยายพันธุ์เองใส่ในกระชัง
ค่ะ
ได้สองครุเอามาเทลงแล้ว
อ๋อ
ลองดูแล้วคิดว่า ก็เกิดอยู่นะ
โอ้ เยอะหลายอย่างมากค่ะ หลายอย่างมาก ดูตามไปเลยนะคะ
อันนี้ตลาดเนาะ
ฟัก
บ้านเราเขาเรียกตลาด
บ้านเราเรียกตะไลค่ะ แต่เป็นฟัก
ตลาด
ภาษาไทยคือฟัก
ฟัก ดูสิ
คือได้กินตลอดอ่ะ
มะม่วงทำไมยอดมันงามอะไรเท
ทำไมสวยจังเลยมะม่วงอะไรนี่
ไม่รู้เลยแต่โจเอามาหลายสายพันธุ์เลย
อ๋อดอกแล้ว นี่ไง
ดอกมันติดมา
มีดอกแล้ว
ดอกมันติดมา
รอ
ไม่ต้องเด็ดมันหรอกเนาะ
ให้มันขึ้นดูสิ โจเอามาเขาก็มีแต่พันธุ์แหละ พันธุ์อะไรแต่เราอาจจะจำไม่ได้เนาะ
เขา มะพร้าวต้นนี้ก็พันธุ์พื้นเมืองสูงใหญ่ของเรานี่แหละ
อ๋อ ดูครบทุกอย่างนะคะ
แต่ตอนปลูกทิ้งไว้ยังไม่ได้ดูแลตอนนี้ได้ดูแลแล้วเสาก็เริ่มมียอดงามมา ตรงนี้เขาก็มา2 ปีแล้วนะ
<laughs> ตั้งแต่ปลูกใช่ไหม ตั้งแต่เริ่มสวนใช่ไหม
อันนี้อะไร
พอได้ดูแลเขาก็มียอดมา
สาคูที่อื่นเขาก็เรียกสาคูเหมือนกันเนาะ
ยังหาสาคูด่างไงยายโอ๊ต
ต้นพยุงเราก็ได้
นี่พยุงเหรอ
3 ต้นจ้ะ
เอ้ย นี่ต้นพยุงนะคะ ราคาแพง กี่ปีแล้วนี่2 ปีเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ
ก็เราปลูกเหมือน
ไอ้กี่ต้น นี่ต้นสะเดา
แต่ว่า
ต้นพยุงกี่ต้นนี่หนึ่ง
ได้3 ต้น
ได้3ต้น เออ นี่ถ้าโตขึ้นมานี่หลายบาทนะเนี่ย
แจ็คขาถ้าผู้รู้คอมเมนต์บอกมาด้วยว่าให้แก้ยังไง
เออ ใช่ค่ะ ขอ มีปัญหานิดหนึ่งอยากสอบถามท่านผู้ที่รู้นะคะ FC หรือว่าเพื่อนๆนะคะ ที่รู้อะค่ะ ช่วยแนะนำนิดนึงคือข่าเนี่ย ตอนนี้มีปัญหาเรื่องใบ
คือกำลังเริ่มทำยังไม่
ค่ะ เรื่องใบแห้งใบเฉาแบบนี้ค่ะ ทำยังไงดีคะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ต้องทำยังไง
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยใช้เป็นน้ำหมักอะสารน้ำหมักอะมาพ่น
น้ำหมักกับปูนขาว
ปูนขาวมาใส่อะค่ะ
ฉีดพ่นไปแล้ว
แต่ก็ยังไม่นั่นใช่ไหมคะ
แต่ดูประมาณอันนี้ปลูกใหม่ไม่เป็นไรมันเกิดไม่เกิดก็มันเพิ่งปลูกใหม่
แต่ตัวที่มันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยเนาะ
แต่ดูแล้วตอมันนะน่า
ตอนมันไม่น่ามีปัญหาใช่ไหม
จะ เขาว่ามันลงจากใบ
แต่ส่วนใหญ่จะลงที่ใบ
แต่ไอ้ที่มันที่มียอดนะมันขึ้นมามันน่าจะค่อยหายบอกมันขาหายไหมนี่
อ๋อเหรอ เนาะมันมียอดใหม่มาหรือเปล่า
ยอดไหมแต่ดูประมาณนี้มันไม่ลงหมดนะมันเขียวอยู่นะ
จะหายไหมคะอย่างนี้ เนี่ยใบข้างในดูเขียว อย่างนี้ถือว่าเป็นโรคไหมคะ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ฝากคอมเมนต์ลงในคอมเมนต์ข้างล่างเลยก็ได้ค่ะอยากได้คำแนะนำอะค่ะแก้ปัญหา นะคะ
อันนี้ก็ตอนต้นกล้วยมันยังเล็กอยู่ก็คิดว่าปลูกเนาะปลูกไปก่อน ทีนี้มีที่แล้วจะงัดออกจะงัดเอาออกอยู่เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้
อ
ต้องเอาอ๋อกไปปลูกที่อื่นมีที่แล้วไปปลูกสวนใน
อ โอเค อันไหนที่อยู่ไม่ตรงที่ก็จะเอาออกก่อน
ก็คือประมาณเราปลูกไว้ประคองทำพันธุ์เนาะ
ใช่
แบ่ง
น้อยนานี่พันธุ์อะไรน้อยนา
พันธุ์หนังบ้านเราธรรมดา
พันธุ์หนังบ้านเราขึ้นแล้วค่ะ
นี่เพิ่งแค่นี้แหละเพิ่งออกแต่ไม่รู้มันมีอะไรไม่รู้
ออกลูกบ้างแล้วนะคะต้นเตี้ย
มะละกอเห็นจะเป็นลูกแบบนี้ก็ ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยมะละกอกรอบค่ะ
กรอบ
ลูกใหญ่มากค่ะ สงสัยหนึ่งลูกก็ประมาณกิโลกว่านะคะเนี่ยดู
ตำครั้ง ตำสองสามคนกินไม่หมดหรอก
ลูกใหญ่มากเลยตามสองคนก็สามคนก็กินไม่หมด แน่นอน
บุกนี่ก็ปลูกปีที่แล้วนะโตปีที่แล้ว
โอ้ เยอะแยะค่ะเยอะแยะ
ปลูกบุกเป็นร่มให้หมากหมากก็กำลังจะงามขึ้นมา
คือ พยายามศึกษาเจ้าของนะคะพยายามศึกษาในทาง YouTube จากน่าจะเป็นเพื่อนๆอย่าง YouTube ที่นำเสนอมาด้วยอะค่ะแล้วก็นำมา ทำกับตัวเองตามทำตามอะนะคะ ก็ยังมีหลายอย่างที่
ปรับปรุงแก้ไขเรียนรู้ไปเนาะ
ปรับปรุงแก้ไขอยู่อะค่ะมีคำแนะนำอะไรก็ช่วยแนะนำมาด้วยนะคะจะขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ
เรียนรู้ไป
ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิปนะคะแล้วก็เดี๋ยวคราวต่อไปอ่ะจักจะมี ความคืบหน้ามานำเสนอให้อีกทีหนึ่งว่าหลังจากนี้มีอะไรคืบหน้าบ้างแล้ว พี่เขาจะปลูกอะไรบ้างหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวนำมาเสนอต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ชม ขอให้รวยนะคะ
จะรวยแล้ว
อันนี้เป็นกระชายนะคะ กระชาย
ฉันได้กล้วยด่างต้นหนึ่ง
โอ๊ย
ก็พอจะได้ให้หลานกินอยู่
อันนี้เอาไว้กินได้
อันนี้อ้อยฉันก็ด่างนะคะ
อ้อยด่างก็มีนะคะ
อ้อยก็ด่าง อะไรที่มันด่างด่าง
นี่มันด่างๆ คือกำลังฮิตอยู่กำลังนิยมอยู่นะคะ
กำลังดังมากเลย
อ้อยมีทั้งหมดอยู่สามกอนะคะ สามกอ โอเค จ้ะ